APSTAR หก อี ดาวเทียมโทรคมนาคมที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งหมด เริ่มให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงดาวเทียมดวงล่าสุดของจีนนะครับ นั่นก็คือ APSTAR หก อี ซึ่งเป็นดาวเทียมในวงโคจรค้างฟ้าที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม ดาวเทียม ดี เอฟ เอช สาม อี ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่ให้มีอายุการใช้งานนาน สิบห้า ปี โดยดาวเทียม APSTAR หก อี นะครับ เป็นดาวเทียมดวงแรกในตระกูล ดี เอฟ เอช สาม อี ถือเป็นดาวเทียมโทรคมนาคมดวงแรกของโลก ที่สามารถเปลี่ยนวงโคจรอัตโนมัติอย่างเต็มรูปแบบ จากวงโคจรต่ำของโลกไปยังวงโคจรค้างฟ้า โดยดาวเทียมดวงนี้นะครับ ถูกขนส่งโดยจรวดลองมาร์ช สอง ซี ที่ทะยานออกจากศูนย์ปล่อยดาวเทียมซีซาง ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และหลังที่แยกออกจากโมดูลขับเคลื่อนอิสระแล้ว ดาวเทียมดวงนี้นะครับ ถูกเคลื่อนย้ายไปยังวงโคจรสัมพันธ์ ด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า สอง ระบบ สำหรับการทำงานของดาวเทียม APSTAR หก อี นะครับ จะเป็นการให้บริการสื่อสารบรอดแบนด์ที่มีปริมาณการรับส่งข้อมูล เพื่อความคุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลัก สำหรับประเทศไทยในปีนี้นะครับ ในเรื่องของดาวเทียม ก็มีการปล่อยดาวเทียม ที ออส ทู ได้สำเร็จและทดลองเผยภาพกลับเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการปล่อยดาวเทียม เน็กซัส ทู หรือ เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี Academic Challenge of Knowledge Satellite ในไม่ช้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND